ครับ
อย่าบอกนะว่าจะทั้งแก้ว
ให้ทั้งแก้วเลยเอา
ไกลๆเลยนะ
พร้อมหรือยัง นี่ โอ้
โอ้
ให้กันเลย หมด เป็นยังไงคะ
บรรยากาศดีมากตอนนี้
เริ่มหนาวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ดูจากเสื้อกันหนาวตัวใหญ่มาก
อ๋อหนาว
เนี่ยก็จะมีน้องๆมานั่งข้างๆขอบสระ
ไหนอาหารปลาหมดไปกี่ขวดแล้วคะ หมดไปกี่กระปุกแล้วคะ
กระปุกเดียวอยู่เลย ยังไม่หมดถึงกระปุกเลย
อ่ะ เหรอ
ใช่ เนี่ยสำคัญเนี้ยมือลงตรงนี้ก็ถึงน้ำเลย
อ่ะ โอ้มือถึงน้ำเลย
ใช่
แบบ ringside ใช่ไหม
อือฮึ
อยู่กันแบบ ringside มาเที่ยวได้นะที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนง เอาให้อาหารปลาต่อไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อึ๊บ นู่นโอ้โห มาเป็นฝูง ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ แหล่งท่องเที่ยวแม่น้ำสายน้ำสายเลือด ของชาวอำเภอเมืองสุรินทร์ นะใครผ่านไปผ่านมาก็เที่ยวนะอีกไม่กี่วันเนาะ ก็จะมีเทศกาลงานช้างแฟร์ แล้วก็งานแสดงของช้างที่จังหวัดสุรินทร์ก็มาเที่ยวได้นะฮะ เลยมาหน่อยก็แวะมาเที่ยวมาหาอาหารอร่อยๆทานที่นี่ ที่ห้วยเสนง
สำคัญคือ บรรยากาศดี
บรรยากาศดีๆบรรยากาศหนาวนิดๆนะเอาเสื้อหนาวมาด้วยนะ
ดี
ครับ เป็นยังไงครับคุณตุ๊กกี้
โอ
อู
วิวสวยไหม้คะ โอ้โห
ห้วยเสนง
กว้างใหญ่ไพศาลมากนู่นดูไฟทางนู้น
สวยไหมคะ
<laughs>
ทีนี้ภารกิจเราจะให้อาหารปลา
นี่ค่ะ ข้างๆนี่บรรยากาศ ชิลมาก
อ๋อ น้องๆก็มาเที่ยวกัน
เนี่ยสำคัญเนี่ย
สำคัญอะไรคะฮะ
ดูดิ โอ้โหแบบ ติดขอบสระจริงๆ
ลิงไซส์
ติดขอบสระของแท้
คุณตุ๊กกี้ให้อาหารปลานะฮะ ให้อาหารปลา
นี่เรามาที่นี่จะครบครันนะคะ
ครับ
ครบครันด้วยเนี่ย อาหารคนค่ะ
อาหารคนเรียบร้อยแล้วต่อไปอาหารปลาเอ๊ะปลาอะไรเนาะนี่ดู
ลุ้น
เขาเรียกปลาอะไรน่าจะปลายี่สกมั้งไอตัวหางแดงๆเนี่ย
ตัวเล็กใช่ไหมเอา
ตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวใหญ่
เริ่มให้แล้วนะ
นะคะ โยกน้ำมันจะกระเด็นไปถึงนะฮะ
เดี๋ยวเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เวลา 5:30
โอ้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 เราต้องปิดของคุณไว้ก่อนนะคะ น้ำมันกระเด็นมาถึงนี่เลย
ปลาเขารู้ว่าเราทางนี้ให้ ก็เริ่มมาครับ
โอ้โห อุ้ย
ให้อาหารปลาก็สบายกายสบายใจเนาะ
อุ้ย
สบายใจสบายกายได้เห็น โอ้โห
ไปหรือยังคะ
ไปแล้วเดี๋ยวมาอีก
โอ้โหดูดิฝูงมัน ฝูงมัน
มาเป็นฝูงเลยไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
ใครรู้ว่าเป็นปลาอะไรช่วยคอมเมนต์มาด้วย
โอ้
โอ้
ต้องให้ไกล
ให้ดูบรรยากาศ ห้วยเสนงให้แบบนี้แหละ
ๆน้ำใสแจ้ว
แก้วให้อาหารปลา
ถ่ายไหมคะถ่ายไหม
คุณต้องให้เป็น
ก็บอกนี้เหรอ
โอ้โหนี่ให้เป็นกระบังแบบนี้มันจะมาแบบ ให้ทีละแก้วโอ้โห มาแล้วกระเด็นมาหาโจ้ด้วยกระเด็นหาคุณตุ๊กกี้ด้วยนี่ เอาลิงไซส์ลิงไซส์
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โอ้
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 นี่ให้อาหารปลาของแท้โอ้กระเด็นมาให้เราด้วยนะเขารดน้ำมนต์ให้เราหรือเปล่าตุ๊กกี้
โอ้
<laughs> จะรดน้ำมนต์
โอ้
ไม่รดแล้วเขาไอหางเขาพายไงใช่ไหม
อื ม โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ อืม
เอาไปต่อ
เห็นไหม ไปไกลๆหน่อย้
โอ 5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงครึ่งได้เกือบ5 โมงครึ่งแล้ว
ตะวันกำลัง
ตะวันกำลังจะตกแล้วพระจันทร์โอ้ ดูไปก็เพลินไปนะให้อาหารปลา โอ้
ต้องมีตัวใหญ่ๆแน่ๆ
เรายังไม่เห็นปลาใหญ่อ่ะ รู้แต่ว่าเยอะมากอ่ะทุกที่
เอาอีกแล้วตรงนี้
โอ้ โห วูบเดียวหายเลยนะอาหารปลา เยอะ น่าจะเป็นปลายี่สกนะ น่าจะเป็นปลายี่สกที่เขามาปล่อยกัน เขาปล่อยตัวเล็กๆแล้วมันก็เริ่มโตไง
โอ้ย
แต่ก้างเยอะนะปลายี่สกใช่ไหม ตัวนี้ผมเปียกเกือบหมดแล้วฮะ ดีนะใส่เสื้อแจ็คเก็ต กันน้ำมา โอ้โห พระจันทร์ ใกล้มาแล้วแหละใกล้วันลอยกระทงแล้วนะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ตุ๊กกี้ ลอยกระทง15เนาะ พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้ว นู่น ตรงนี้ก็ให้คนมานั่งพักได้ปูเสื่อปูสาดนั่งทานอาหารกัน ห้ามนำรถยนต์เข้ามา บรรยากาศก็
ออกกำลังกายบ้าง
มาออกกำลังกายบ้างมานั่งทานนู่นนี่นั่นบ้าง บางคนเขามาวิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายก็มีนะ นู่นตรงนู้นเห็นไหมคะทุกกี้
อะไรคะ
ที่เป็นประภาคารเป็นโดมสูบน้ำเนี่ย เขาทำน้ำ
ประปาใช่ไหม
ประปาหล่อเลี้ยง ชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะในเขตเทศบาลเนี่ย สูบน้ำจากนี้แหละเป็นน้ำประปา นะโดยคุณบัมประปาใช่ไหม
คุณบัมประปา
คุณบัมประปาเอาไปเลี้ยง คนในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ อ๋อเศษ ที่มันเกาะติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาลงไปเดี๋ยวมันจะเป็น แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายของมันเอง
ใช่เดี๋ยวมันก็ย่อยสลาย
อ่ะขวดที่หนึ่งหมดแล้วนะฮะ อ่ะต่อไป กระป๋องที่สองและกระป๋องที่สาม เดี๋ยวจะมืดแล้วนะครับ
ท้องบึ้มไปเลย
คุณตุ๊กกี้ ต้องบึ้มเลยนะอ่ะวันนี้คุณตุ๊กกี้บึ้มเลยนะฮะ
บึ้มเลย บึ้ม
โอ้คุณตุ๊กกี้บึ้ม
อืม
ดีดไปทั้งแก้วเลยมั้งตุ๊กกี้
โอ้โห
ไปทั้งแก้วเลยเอาโยนเลยปุ๊บ โยนปึ๊บนี่
เดี๋ยวมันจะไปโดนคนอื่น
ไม่เป็นไรเอาไป ปึ๊บ มันเป็นธรรมชาติไง เอาอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่ต้องให้ทีเยอะๆแบบนี้มันจะได้สะใจ นั่น ให้อาหารปลากันนี่ก็ บรรยากาศตอน
จะพบค่ำโอ้จะพบ
ครบ
ค่ำจริง
ก็ตอนนี้เวลาจะ6 โมงแล้ว
ๆถ้าวันลอยกระทง
ถ้าวันลอยกระทงตอนนี้น้ำนองเต็มตลิ่งแล้วนะ
เขาจะให้ลอยไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะให้ลอยที่นี่หรือเปล่า
เพราะว่ามันจะสกปรกเนาะ เก็บยากด้วย
เพราะว่า มัน
ต้องใหญ่มาก
กระทงมันก็มีทั้งส่วนดีและข้อ ไม่ดีอะเนาะ ข้อไม่ดีก็เป็นขยะนะครับเพราะปีนี้ก็รณรงค์ใช้วัสดุจากธรรมชาติเนาะเป็นขนมปังก็ได้ อะไรก็ได้ที่ลอยเสร็จแล้วเป็นอาหารปลาได้ยิ่งดี นะไอ้พวกกระทงโฟมก็ งดแล้วก็
หมดสิทธิ์เลย
ไม่ใช้กันนะ เนาะอีกไม่กี่วันแล้วล่ะหลายคนหลายท่านก็จะ ได้ ลอยกระทงแล้วแหละ ตามความเชื่อตามประเพณีที่งดงามที่สืบสานต่อกันมายาวนาน นะให้หมดเคราะห์ให้หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยเนาะลอยกระทงขอขมาพระแม่ธรมาพระแม่
คง
คงคา พระแม่คงคาลอยกระทง อีกไม่กี่วันนะฮะ